สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับบาวโบโซลาเสียงแค่ล่าวตอนนี้อยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะฮะด้านหลังของบาวโบจะเป็นทางราดยางนะฮะ แต่ว่าบ่เป็นทางราดยางธรรมดาเป็นทางราดยางไปทงไฮและไปทงหน้าบอกกันเลยว่าประเทศไทยนะฮะ บอกคือไผแหละกับมีไผคือเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจริงทำจริงบ่มีขี้โม้บ่มีโอ้อวดนะฮะตอนนี้ท่ามกลาง อ่าทุ่งนาบ่าวโบเองก็หันไปทางซ้ายและหันไปทางขวาก็จะเห็นทางไปนาอย่างดีพี่น้องเอ๋ยนะฮะมาฟังนี่ก็โอ้โหอ่อนซ่อนนะฮะสิ่งที่บาวโบเองได้ไปได้เห็นก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำนะฮะสิ่งที่บาวโบเองอ่าได้เห็นนี่ก็คือว่าถ่ายทอดเรื่องราวนะฮะในสิ่งดีนะฮะถ้าเลือกที่จะเฮ็ดนะฮะสิ่งดีกับสิ่งบ่ดีท่านผู้ชมมักสิ่งใดนะฮะบาวโบเองมักสิ่งดีก็เลือกเฮ็ดสิ่งที่ดีนะฮะนี่คือสิ่งที่อยากนำเสนอนะฮะ เรื่องราวของการนำเสนอนะฮะจะมีทั้ง ด้านลบและด้านบวกนะฮะเรานำเสนอเราเลือกได้เนาะพี่น้องเนาะนี่คือ ภาษีของประชาชนคนไทยนะนี่คือผลสะท้อนนะฮะซึ่งมี FC นะหรือว่ามีหลายคนที่มาเที่ยวประเทศไทยได้เห็นนะฮะว่านี่คือทางไปนาคือดีแท้คือดีแท้ก็เป็นผลสะท้อนและก็สิ่งที่เกิดขึ้นจากภาษีของประชาชนนั่นเอง และนี่ก็คือเป็นเส้นทางที่บ่าวโบ้มานะครับ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะฮะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ และนี่ก็คือเส้นทางที่บ่าวโบ้ก็มาเหมือนกันนะครับ เป็นทางไปนาอย่างดีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนะเห็นแล้วก็ออนซ่อนหลายเห็นแล้วก็ออนซ่อนใจนะอยากบันทึกภาพนี้ไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนำนะฮะว่านี่คือไทยแลนด์เอาเดี๋ยวบาโบเองจะขับรถออกไปด้านนอกนะฮะให้ท่านผู้ชมได้เห็นและสัมผัสเบิ่งว่าทางไปนาของประเทศไทยเข้าไปในหมู่บ้านจะเป็นเช่นใดลองติดตามบาโบไปเลยก็แล้วกันโอ้โหทุ่งนาเขียวขจีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ผู้อื่นผู้คนเพิ่นรีวิวเนาะหนุ่มลาวสาวลาวรีวิวแนวอยู่แนวกินบาวโบเองรีวิวทางไปทงไฮและกะทางไปทงหน้าพี่น้องเอ๋ยทุกท่านนะฮะ ราดยางอย่างดีเส้นแบ่งจราจรกะชัดเจนอนาคตต่อไปอาจจะมีเสาไฟฟ้าและเสาธงไฮและกะเสาธงหน้านี่แหละสิ่งที่บาวโบเองอยากสะท้อนนะฮะเป็นอีหยังบาวโบเองคือจังเห็นธงไฮและธงหน้าอ่อนซ่อนแท้อ่อนซ่อนแท้พี่น้องเอ๋ยนะฮะกะย้อนว่าบ้านบาวโบเองยังบ่ทันได้มีแบบนี้เนาะพี่น้องเอ๋ยนะเป็นสิ่งที่ บอกได้เลยว่าเบิ่งแล้วอาจจะเป็นตัวตลกนะฮะว่า ถนนหนทางธรรมดาของประเทศไทยแต่เป็นอย่างหนุ่มลาวบาวโบคือยังอ่อนซ่อนแท้อ่อนซ่อนแท้นะเห็นแล้วก็อยากชวนหมู่เพื่อนนะฮะหลายๆคนมาเห็นและก็มาสัมผัสคือจังบาวโบได้เห็นนำนะฮะนี่คือ นี่มากับบ่าวทองได้มาพิสูจน์บ่าวทองสบายดี
สำบายดี
เจ้าเห็นบ่นี่คือทางไปหน้าของแท้เลยได้บ่าวทอง
มาน
โอ้โห ทุกๆประเทศไทยทุกพื้นที่ของประเทศไทยที่เจ้าได้ไปจะเป็นเช่นนี้
แมน
บ่ราดยางกับคอนกรีตบ่คอนกรีตกับลาดยาง
แมน จังซี่แหละเป็น เป็นธรรมดาของคนไทยเขาเจ้าเว้าเด้อันนี้เป็นเป็นแบบธรรมดาเด้สำหรับบ่าวทองบ่ได้ธรรมดาเด้นี่
เอาเป็นยังไงบ่ธรรมดาสำจักเป็นยังไงคือบ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
เอ้า ขนาดทางไปหน้ายังขนาดนี้นะ
โอ้โห
ปกติทางไปหน้าก็จะเป็นทางแดงทางลูกรังมันบ่ล่ะ
ทางเกวียนหน่อยเนาะ
แม่นอันนี้โอ้โห
จังไดอ่ะจังได
ลาดยางอย่างดีเลย
ราดยางอย่างดีเลยนะฮะอ้าวของแท้เลยเลยพี่น้องเอ้ยนะย่าวไปบ่สิ้นสุดย่าวไปบ่สิ้นสุดเอาเดี๋ยวบาบูเองจะถือว่าพาท่านผู้ชมไปเบิ่งด้านนอกนะฮะขับรถไปเรื่อยๆขับรถไปเรื่อยๆว่าทางไปนาของประเทศไทยนี้จะเชื่อมต่อเข้าหมู่บ้านจุดไหนและไปเชื่อมต่อกับเส้นหลักเมนใหญ่จุดไหนเนาะพี่น้องเอ้ยนะฮะมื้อนี้ถือว่าเป็นเวลาเกือบจะเที่ยงแล้วบาวบูเองก็ถือว่าได้พาบ่าวทองเดินทางมาที่พื้นที่ของจังหวัดชัยนาทได้บ่าวทองเอ๋ยนะฮะ
แม่น แม่น
นี่คือตำบลนะฮะสามงามท่าโบสถ์อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทได้บ่าวทองอือหือเอ๊แต่ก็สงสัยได้บ่าวทอง
อืม
ทางไปหน้าปกติแล้วจะเป็นคอนกรีตนะจะเป็นคอนกรีตนะแต่มื้อนี้เป็นคือหยังคือลาดยางเลยอ้าย
ข้อยว่านะเขาอาจจะลาดยางไปก่อน
ฮะ ลาดยางไปก่อน
แล้วจังเทคอนกรีตทับ
โอ
อีกอีกชั้นหนึ่ง
้เอาจากคือหูอ้ายจากคือหู
เอาตามที่ข้อยเห็นนี่ข้อยเห็นถนนใหญ่ถนนถนนหลวง
โอ
เพราะว่าเขาเจ้าจะจะต้องลาดยางก่อนเด้
้ จังสั้นบ่จังสั้นบ่
แม่น
อ่าอีพ่ออีแม่เอ้ย
จังเทคอนกรีตทับ เพื่อความหนาแน่นเพื่อความทนทาน
โอ้โหเอ้าเจ้าคิดอยู่บ่สงสัยอยู่บ่
สงสัยอยู่สงสัยอยู่
บ่าวทอง เป็นหยังเพื่อเครียดดีแท้
ก็ยังว่าอยู่ทางไปหน้าเป็นหยังก็เฮ็ดดีเฮ็ดคักขนาดนี้
อ้าวหนึ่งกับเพิ่นมีเงินได้อ้าย
อ่า
สองเพิ่นก็ถือว่าเอาภาษีนะภาษีของประชาชนเฮ็ดให้ประชาชนขนพืชผลทางการเกษตร
อ๋อ
นะอ้าย สะดวกสบายเห็นบ่
แม่น
นี่นี่นี่อ้ายคอนกรีตอ้าย
อ่าทางหน้าเป็นคอนกรีตอีกแล้วนี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
โอ้
แสดงว่าเขาสิเทคอนกรีตอีกอีกเทื่อหนึ่งเด้อเนี่ย
อ๋อหรือว่าเส้นทางนั้นเป็นเส้นทางหมู่บ้านและเป็นคอนกรีต
หรือว่ามันคนคนละหมู่บ้านบ่รู้จั่งใด
อ๋อเอาเอาเดี๋ยวขอสิลองกลับรถไปเบิ่งก่อนว่าด้านนอกที่เฮาไปนี่จะไปเชื่อมต่อกับจุดใดหน่อยเนาะ
อ่า
ขออนุญาตอีกเทื่อนึงกันแล้วกัน
ไปทุ่งนาอย่างคักอย่างแน่เด้นี่
คอนกรีตแล้วก็ลาดยางที่แรกบาโบกะเถียงกับบ่าวทองนี่โอ้ยพ่อเดี๋ยวบ่าวทองเอ้ยบ่ต้องถ่ายดอกคลิปทางไปหน้าบ่ต้องถ่ายดอกบ่าวทองบอกว่าบ่ได้บ่ได้มื้อนี้เฮามา
แม่น บ่ได้บ่ได้ เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่จังหวัดชัยนาทเด้นี่แต่ละจังหวัดเบิ่งเตนี่ถนนหนทางทางไปนาคักๆล้วนๆแน่ๆเด้นี่
จังใด อือ จังสี่ได้ทองไอ้ทอง
ฮะ
คนไทยเพิ่นบอกว่าประเทศไทยเพิ่นทุกพื้นที่จะเป็นทางแบบนี้เบิดแล้วทางไปหน้าบ่าวทอง
อ่า ป๊า
เจ้าเพิ่งฮู้บ่เจ้าเพิ่งฮู้บ่ว่าซั่นเด้
ด เพราะว่าข้อยนึกว่ามันสิมีแต่จังหวัดหนึ่งจังหวัดใดที่มีอ่าทางลาดยางคอนกรีตโอ้โหที่จริงแล้วมีเกือบทุกจังหวัดตัวนี้
จังใด อ้าว โอ้โหเหลืออย่างเดียวเนี่ยที่เพิ่นยังพัฒนาลาดยางและเพิ่นยังเทคอนกรีต
อ่า
ทางไปหน้านี่นะเจ้าว่าเหลือหยังเจ้าน่าจะฮู้ นะบ่าวทอง
ฮะ
เหลือหยังที่ยังบ่ทันเทคอนกรีตกับลาดยางทางไปหน้านี่ เจ้าฮู้เจ้าฮู้เจ้าตอบข่อยแหน่
อ่าอย่างว่าอันนี้ข้อยก็
ง่ายคือคิดบ่ออกเลย
คิดบ่ออกคือกันเดะนี่
จะคิดบ่ออกอีหยังนี่คือทางไปหน้าแม่นว่า
อา
เหลือแต่คันไถนาเด้เพิ่นยังบ่ทันลาดยางกับเทคอนกรีต
โอ้แต่ว่าคันเทนาคันเทนานี่ก็เห็นอยู่บางจุดเขาเจ้า เฮ็ดคือกันเดะเขาเจ้าเทคันเทนาคือกันนี่น่ะ
ว้าย ว่าซั่นบ่เดี๋ยวนี้
แม่นๆๆๆ
โอ้โห โหเจ้าก็ตามน้ำไปน้ำข่อยแล้วเนาะเจ้าเนาะ
เอาอีหลีตั่ว
เจ้าเห็นอยู่สิเดี๋ยวนี้อ้าย
บ่ ข้อยเห็นเขาเจ้าลงคลิปนี่แหมมันมีอีหลีเดะ
ลงคลิปจังไหนล่ะทางคันไถนา
แม่น
โอ้
คันนานี่นะเขาเขาเจ้าเฮ็ดคอนกรีต
เออ คือว่าเนี่ยมันเรื่องจริงบ่ได้บ่ท้อง
อ๋อ เอาอีหลีอีหลีเพราะว่าข้อยเห็นในในคลิปใน
โพดโพซะเจ้า
TikTok
โอ้ยนี่นี่จะเบิ่งนี่สักก่อนเนี่ย
อ๋อโถ่
อันนี้ก็ลาดยางอีกแล้ว
พี่น้องเอ้ย อืมลาดยาง
เอา เบิ่งดูเขาไปหมู่บ้านจะไปสิ้นสุดอยู่หม่องไหนบ่ท้องเอ๋ยนะ
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง มันจะไปสิ้นสุดอยู่ไส
นี่ นี่แหละซึ่งมีหลายๆคลิปที่บ่าวโบถ่ายคลิปออกไปแล้วยังมีเพื่อนบ้านบางคนที่เขามาคอมเมนต์นะฮะ
แม่นบางบาง
เขามาบอกว่าโอ้ยประเทศไทยบ่เจริญประเทศไทยบ่เจริญ เอาอ้ายนี่เด้มันก็มีหลุมมีบ่ออยู่เด้
มันก็มีอยู
นะ นี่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 
่แต่ว่าบางจุด แต่ว่ามันก็ยังดีเดะแหละ
ดีบ่เอาก็ดีเลยเนาะทางไปหน้าบ่ดีอะไร
ดี อ้าวมันก็ธรรมดาทางไปนา
โอ
เออ้ ถ้าทางไปนาหม้องอื่นโอ้ยลองเบิ่งหั้นเป็นอ่า
เป็นจังไดอ้าย
ทางลูกรัง
เป็นทางลูกรังทางแดง
ทางแดง แม่น
เนาะจังซั่นเนาะอ้ายเนาะ
ยามฝนตกนี่โอ๊ยไปบ่ได้เลยเดะน่ะ
บ่ได้เลยแม่นบ่
อืมอันนี้บ่ว่าจะฝนบ่ว่าจะแล้งบ่ว่าจะแดด
อ๋อ
ไปได้เบิด
โอ้โอ้โอ้
ไปได้ทุกนาทีทุกเวลา
โอ
บ่มี
้
บ่มีขี้ตมแล้วก็บ่มีติดบ่มีลมอีก
โอ้บ่มีเลยแม่นบ่
บ่มีเลย
อ้าวมื้อนี้มื้อนี้ก็สิพาเจ้ามาจากนา
อา
แล้วสิเข้าไปในบ้านเด้อ้าย
เข้าไปในบ้านบ่นี่
แม่นสิเข้าไปในบ้านห้วยทางไปนาก็ต้องเข้าหมู่บ้านตัว
อ๋อ
เข้าหมู่บ้านเพื่อจะเอาของไปเก็บไว้ในเหล้าในเกวียนเพิ่นน่ะหรือว่าเอาไปจำหน่ายขายเข้าโรงสีจังซี่
อา แม่น
นี่จากทางไปนาแล้วเข้าหมู่บ้านพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่าวโบสลากับบ่าวทอง
อา
Channel พากันมาเบิ่งมาเห็นกับตาแรกๆจะบอกกันจะเถียงกันโอ้จักสิทายเป็นหยังว่าซั่นทายไปดูแล้วโอ้มันอดบ่ได้อีหลีพี่น้องเอ๋ยเนี่ย
อดบ่ได้เพราะเห็นความสวยงามนะความ อลังการ
อลังการ
อืม
ดีคักลีหลายหน่อยเนาะโอ้โหอ่อนซ้อนแห่งสุดยอดอีหลีพี่น้องเอ๋ยนะ
สุดยอด เพราะว่าเขาว่า ความอลังการความสุดยอดทางไปนาข้อยว่าหนึ่งเดียวคือสิมีในไทยนี่แหละ
โอ้โห
อีหลีเดะทางไปนานี่เบิ่งติขนาดทางไปนายังขนาดนี้
จังซั่นบ่ได้อ้าย
แม่น
อ๋อ
คักเด้จั่งซี้นี่
คักบ่เอ้าจากทางไปหน้าแล้วเขามาในทางใหญ่ได้
คักอีหลี โอ้ทางใหญ่
นี่ทางใหญ่แล้วเขาจะเลี้ยวขวาไปได้เห็นหมู่บ้านบ่นะ
อ๋อเห็นอ๋ออันนี้เป็นหมู่บ้านแล้วเนาะ
อ๋อเป็นชุมชนเลยเด้อ้าย
ชุมชนเบิ่งตินี่ทางทางทางเขาไปหมู่บ้านซื่อๆเดะนี่
นี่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  นี่ ร้านขายของชำอ้ายเพิ่นยังมีขายน้ำมันอยู่ด้วยนะ
เออ แม่น
น้ำมันหลอดอยู่นะใช้แท่งอยู่นะ
โอ้น้ำมันไว้ปั่นเอา
อ๋อ
ปาด
นั่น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 เฮามาฮอดแล้วเฮามาฮอดแล้วพี่น้องเนี่ยกับบ่าวทองพากันมาเบิ่งอ้าโธ่
ท่านผู้ชมเอ้ย นี่
ถนน
อันนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้านซื่อๆได้นี่อย่างขนาดนี้เนี่ย
เอ้ยบ่าวทอง
อะไรซ้ำกับทางหลวง
เอ้ย
โอ้ย สุดยอดอีหลีทางเข้าหมู่บ้านตี้
คักบ่
เสาไฟ
คักบ่
หลอดไฟเต็มไซไล่เลย
คักบ่เจ้าวะ
คักอีหลี
อืม
เบื้องขวามือนั่นก็จะเป็นคลองได้น่ะ
สุดยอดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
คลองที่เขาเจ้าอ่าเอาน้ำดูดใส่หน้านี่นี่
แม่นสบาย
เออแม่น
โอสร้างว่าเด้อเจ้า
เอาอีหลีนี่นี่นี่มีมีมีเครื่องดูดน้ำ
โอ
เต็มเล้ย ปาด
เนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่บ้านท่าแหนะฮะเทศบาลตำบลห้วยงู
อ่า
ตำบลห้วยงูอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทเรียบบ่าวทอง
งานเตี่ย
แม่นแล้ว
โอ้โห
นี่นี่รถรถไถนาเนี่ยรถอเนกประสงค์เนี่ยเพิ่นขนใหม่ได้เนี่ยอ้าย
โอ้รถไถนา โอ้
แล้วให้แล้วหน้าเพื่อขนใหม่เนี่ย
แม่น
อ้าว
รถปัจจุโลคอยาว
โอ้ป้า คือว่าสั่น
เอาปัจจุโลคองาคอยาวตัว
ไผไผพาเจ้าว่าเนี่ยอ้าย
เอา ข่อยได้เพราะว่าอยู่บ้านข่อยแต่ก่อนก็เจ้าเอิ้นจังซี่เด้
อ๋อเออจังซี่ว่าอ้ายวะ
อ่าปัจจุโลคอยาวเขาเอิ้น
อ๋อ เอาเดินทางมาออกจากหน้าแล้วมาในหมู่บ้านเนี่ยไอ้เท่องท่องเอ๋ยนะฮะ
อ่า
คลิปวิดีโอนี้บาโวอยากนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะเรื่องราวของการเดินทางทางไปหน้ากับบ่าวทองมวนบ่คักบ่
ม่วนครับ
เอาคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้กันเลยกันพี่น้องเอ๋ยท่านที่มาและชื่นชอบในการนำเสนอของบ่าวโบกับบ่าวทองก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราสองคนเด้อนะฮะ
แมน
กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะและก็ซอยสนับสนุนเราสองคนโดยการกดข้ามโฆษณากันแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้มื้อนี้บ่าวทองสำบายดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้